อิธานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะสัตตะสัทยุตระปัญจสตาธิกานิทเวสังวัชระสหัสสานิอติกันตานิปัจจุปนกาลวเสนะกติกะมาสัสสะปัณณรสมังทินัง วารวเสนะปนะสุกะวาโรโหติ เอวังตัสสะภะคะวะโตปรินิพพานา ศาสนายุกาลคณนาสัลลเคตพาน อิโตปรังสกัจจังธัมโมโสตโพ ติอี สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น บัดนี้ล่วงแล้วได้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรรษา ปัจจุบันสมัยสุรทินที่ สิบห้า พฤศจิกายนมาศสุกรวาน พระพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น มีนัยยะอันจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ เบื้องหน้าแต่นี้ขอเชิญท่านทั้งหลายพึงตั้งจิตสดับธรรมภาสิทธิ์ที่จะได้นำมาชี้แจงแสดงโดยเคารพเทิน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เอทะตุมเหการามา มาอนุสเวนะ มาปรัมปรายะ มาอิติกิรายะ มาปิตกะสัมปทาเนนะ มาตกะเหตุ มานยะเหตุ มาอาการะปริวิตเกนะ มา ทิฏฐินิชานขันติยา มาภัพพรูปตายะ มาสมโนโนครู ติอี ณ บัดนี้ จักรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาศาสนธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการามสุตตกถา กล่าวพรรณนาถึง หลักความเชื่อในกาลามสูตร ตามนัยยะแห่งพระบาลี ในการามสูตรหรือว่าเกสปุตตสูตรติกานิบาตอังคุตตรนิกาย เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมีเพิ่มพูนกุศลบุญญาราศีส่วนธรรมสวนัยธรรมสวนามัย แก่ท่านทั้งหลายซึ่งมาประชุมพร้อมกันณสถานที่นี้ และแก่ญาติโยมสาธุชนที่ชมทาง สื่อออนไลน์ ด้วยว่าวันนี้ เป็นวันปัณรสี ดิถีที่สิบห้าค่ำ แห่งสุกปัก เป็นวันพระเป็นวันธรรมสวนะ เมื่อถึงวาระเช่นนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพระบรมพุทธานุญาตให้พระสงฆ์สาวกและพุทธศาสนิกชนทั่วไป ประชุมฟังธรรมกันตามปกติในเวลาใดเวลาหนึ่งของวัน เพื่อให้เกิดกุศลขันธ์กองบุญในส่วนธรรมสวนมัย บุญที่เกิดจากการฟังธรรมอันเป็นมงคลชีวิตที่สำคัญเพราะการฟังนั้นเป็นปัจจัยให้เกิดสติปัญญาเกิดความรู้ความเข้าใจในธรรมอย่างถูกต้อง และเป็นทางนำไปสู่การปฏิบัติอย่างถูกต้องต่อไป ดังนั้นท่านผู้เป็นปราชญ์ทั้งหลาย มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นจึงทรงสรรเสริญการฟังธรรมว่าเป็นมงคลชีวิตประการหนึ่ง วาระนี้จะได้นำธรรมีกถาส่วนนั้นมาชี้แจงแสดงพอสมควรแก่เวลา ก่อนที่จะแสดงพระธรรมเทศนาก็ขออนุโมทนาเจ้าภาพกันเทศในวันพระนี้ เจ้าภาพกันเทศในวันพระนี้คือนาวาเอกพิเศษวรดิตจันทร์ศิริรัตน์ นาวาเอกพิเศษวรดิตจันทร์ศิริรัตน์รับเป็นเจ้าภาพกันเทศในวันพระนี้ก็ขอให้พระสงฆ์สมณเณรญาติโยมร่วมอนุโมทนากับนาวาเอกพิเศษวรดิตจันทร์ศิริรัตน์ซึ่งรับเป็นเจ้าภาพกันเทศในวันพระนี้ <coughs> ท่านทั้งหลาย วันนี้ วันขึ้น สิบห้าค่ำเดือนสิบสอง หรือว่าวันเพ็ญกลางเดือนสิบสอง วันเพ็ญกลางเดือนสิบสองนั้นเป็น ตามประเพณีไทยก็ถือว่าเป็นวัน ลอยกระทง วันลอยกระทงนั้น เป็นการ ถือปฏิบัติสืบเนื่องมาในเมืองไทยก็ตั้งแต่ยุคสุโขทัย เป็นการ ลอยกระทงเพื่อ เดิมทีก็มาจากความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ แต่เมื่อเมืองไทยเรา นับถือพุทธศาสนา ก็ มีแนวคิดที่เชื่อมโยงกับหลักของพุทธศาสนา ก็คือการ บูชา แสดงออกซึ่ง ประสงค์ที่จะ ถวายเป็นพุทธบูชา บูชารอยพระบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นเป็นความหมายความมุ่งหมายอย่างหนึ่ง อีกความมุ่งหมายอย่างหนึ่งนั้น ก็เพื่อจะเป็นการขอขมาลาโทษ พระแม่คงคาซึ่งถือว่าเป็น เทพ ที่ดูแลแม่น้ำลำคลอง ในแต่ละปีนั้นเราใช้ประโยชน์จากแม่น้ำลำคลองนั้น บางครั้งบางโอกาส อาจจะทิ้งสิ่งสกปรกสิ่งปฏิกูล ทำให้แม่น้ำลำคลองนั้นเกิดปฏิกูลได้ ก็เหมือนก็เหมือนกับว่าเป็นการไป ล่วงเกินไปทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามต่างๆ พอถึงวาระ วันเพ็ญกลางเดือนสิบสองที เราก็ถือโอกาสได้ขอขมาลาโทษอันนี้เป็นแนวคิดอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้น การลอยกระทงนั้นจึงถือว่าเป็นประเพณีที่สืบเนื่องมายาวนานเป็นความเชื่อถือ เพราะฉะนั้นการลอยกระทงเนี่ย หรือบางคนก็อาจจะมีความเชื่อถือว่า ลอยกระทงก็คือลอยสิ่งที่ ไม่ดีไม่งามออกไปจากตัวเราเอง แต่แท้ที่จริงนั้น ทั้งหมดทั้งมวลนั้นอยู่ที่ แต่ละบุคคล ถ้าลอยเพียงลอยกระทงนั้น แต่พฤติกรรมการทำการ พูดการคิด ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร การลอยกระทงก็ไม่มีความหมาย นะเพราะฉะนั้นลอยกระทงอย่าสักเพียงแต่ว่าลอยกระทง นะลอยความโลภความโกรธของความหลงของเราเนี่ยไปด้วย นะสิ่งที่ไม่ดีไม่งามต่างๆเพราะฉะนั้นการลอยกระทงก็ถือว่าเป็นประเพณีที่เรามีความเชื่อถือ เพราะฉะนั้น ก็พยายามรักษาประเพณีนี้ ไปในแนวทางที่ดีงาม อย่าทำสิ่งปฏิกูลสิ่งที่เป็นขยะนั้นลงไปให้ แม่น้ำลำคลองแล้วก็เกิดมลภาวะเกิด เสียความเสียหายในแม่น้ำลำคลอง นะเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายต้องคำนึง เพราะฉะนั้นความเชื่อต่างๆหากเรา ประพฤติปฏิบัติในแนวทางที่ถูกต้องประเพณีต่างๆความเชื่อต่างๆก็เป็นสิ่งที่ดีงามเป็นสิ่งที่ควรแก่การสืบสานเป็นสิ่งที่ควรควรแก่การอนุรักษ์ ให้ยืนยาวต่อไป เพราะฉะนั้นประเพณีสำคัญต่างๆประเพณีสงกรานต์ก็ตามประเพณีลอยกระทงก็ตามนั้น เราก็พยายามสืบสาน ถึงวัตถุประสงค์ถึงเป้าหมายนั้นให้ถูกต้อง นะสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีงามทำให้เกิดเป็นสิริมงคลเป็นความสุขความเจริญแก่ ตัวเรา วันนี้ ได้นำพระธรรมเทศนานะเกี่ยวกับความเชื่อ นะ ความเชื่อในที่นี้เป็นความเชื่อตามหลักใน กาลามสูตร นะ เมื่อพูดถึงความเชื่อของคนเราเนี่ย <coughs> นะ ท่านทั้งหลายฟังก็พยายาม อาจจะมีขัดจังหวะบ้างนะ เสมหะมันมา มันเป็นมารมาเบียดเบียน เทศตั้งแต่ วันสิ้นเดือนนะ เริ่มมีอาการตั้งแต่วันสิ้นเดือนนี้จนวันกลางเดือนเนี่ย ง่ายๆก็คือครึ่งเดือนก็ไปแล้วนึกว่ามันจะหาย ก็ยังไม่หายนะเพราะฉะนั้น ญาติโยมที่อยู่ตรงนี้ก็ตามทางบ้านที่ ดูจากเพจของวัดฝักน้ำก็ตาม ที่ถ่ายทอดสด ก็ ตรงไหนที่มันติดติดขัดขัดจากเสมหะก็ ขออภัยญาติโยมก็แล้วกันพยายามกำหนดพยายามตั้งใจฟังกันแล้วกัน หลักความเชื่อในทางพระศาสนาเนี่ย โดยเฉพาะ หลักความเชื่อในทางในกาลามสูตร เป็นสิ่งที่ นักวิชาการและก็คนทั่วไปเนี่ย พยายามที่จะนำไปอ้างพยายามที่จะนำไป เป็นหลักเป็นฐานในการพูดของตัวเอง โดยเฉพาะ การโน้มน้าวกรณีที่ ไม่เชื่ออย่างนั้น ไม่เชื่ออย่างนี้ โดยอ้างว่าเป็นคำสอน ของพระพุทธเจ้าในหลักกาลามสูตร ว่าพระพุทธเจ้าไม่เชื่อเพราะอย่างนั้นไม่เชื่อเพราะอย่างนี้ นะ ไม่เชื่อตำราไม่เชื่อครูบาอาจารย์อะไรต่างๆซึ่งการตีความในลักษณะอย่างนี้ อาจกล่าวได้ว่า เป็นการกล่าวตู่ พระพุทธพจน์ เพราะ การหยิบไปเพียงบางส่วนบางส่วน บางตอน แล้วนำไปพูดนั้น อาจจะสื่อความหมายในทางที่ผิดพลาดได้ นะเพราะฉะนั้นความเชื่อนั้นมีความสำคัญมาก คนเราทุกคนเนี่ย เราประพฤติปฏิบัติ การกระทำการพูดการคิดต่างๆบางที มันมาจาก แนวความคิด ความเชื่อของคนเรา เรามีความคิดเรามีแนวแนวคิดเรามีทัศนคติเรามีความเชื่อในทางไหน เราก็จะดำเนินชีวิต จะทำจะพูดจะคิด ไปในแนวทางนั้น ซึ่งอาจจะถูก หรืออาจจะผิดก็ได้ นะ เพราะฉะนั้นความเชื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่ มีความ สำคัญต่อคนเรามาก เชื่อถูก ก็ดำเนินชีวิตถูก เชื่อผิด ก็ดำเนินชีวิตผิด เพราะฉะนั้นในหลักของอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรง แสดง หลักของสัมมาทิฏฐิไว้เป็นเบื้องต้น สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ คนเราถ้ามีความเห็นชอบ ความคิด ที่เป็นสัมมาสังกัปปะมันก็ชอบไปด้วย การกระทำที่เป็น สัมมากัมมันตะมันก็ชอบไปด้วย การพูดที่เป็นสัมมาวาจามันก็ชอบไปด้วย การประกอบอาชีพที่เป็นสัมมาชีวะมันก็ชอบไปด้วย การความเพียรที่เป็นสัมมาวายามะมันก็ชอบไปด้วย สติ ที่เป็นสัมมาสติมันก็ชอบไปด้วย สมาธิที่เป็นสัมมาสมาธิมันก็ชอบไปด้วย เพราะฉะนั้นทั้งหมดอยู่ที่ความเห็นถ้าเป็นสัมมาทิฏฐิ มันก็จะนำไปสู่การทำการพูดการคิดที่ถูกต้อง แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าความเห็นเป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นความเห็นที่ผิด เชื่อผิดเห็นผิด มันก็นำไปสู่การคิดที่ผิดเป็นมิจฉาสังกัปปะ นำไปสู่การกระทำที่ผิดเป็นมิจฉากัมมันตะ นำไปสู่การพูดที่ผิดเป็นมิจฉาวาจา นำไปสู่การประกอบอาชีพที่ผิดเป็นมิจฉาอาชีวะ นำไปสู่การ ความเพียร ที่ผิดเป็นมิจฉาวายามะ นำไปสู่สติที่ผิดเป็นมิจฉาสติ นำไปสู่สมาธิที่เป็นมิจฉาสมาธิ เพราะฉะนั้นความเห็นของคนเรานี่สำคัญมาก ความเชื่อ จึงเป็นสิ่งที่นำไปสู่ความเห็นที่ถูกต้องหรือความเห็นที่ผิดพลาดได้ ในหลักกาลามสูตรวันนี้จะพูดกาลามสูตรให้ญาติโยมฟังนะ เอาเป้าหมายก่อน นะ วันนี้อาจจะไม่สมบูรณ์แต่ว่าพยายามจะพูดให้ญาติโยมได้ฟัง เป้าหมายวันนี้ที่เทศกาลามสูตรเนี่ยหลักความเชื่อเนี่ย ประการที่หนึ่ง เพื่อให้รู้จัก กับดักแห่งความเชื่อสิบประการ นะประการแรกอาตมาภาพอยากจะให้ญาติโยมได้รู้จัก กับดักแห่งความเชื่อสิบประการ ประการที่สอง เพื่อจะให้รู้จัก วิธีการ วินิจฉัย แหล่งความเชื่อ นะประการที่สอง จะเพื่อจะให้ญาติโยมได้รู้จักวิธีการวินิจฉัย แหล่งความเชื่อว่า ควรเชื่อ หรือไม่ควรเชื่อ ทั้งหมดทั้งมวลนั้น ไม่ใช่อาตมาภาพเป็นคนพูด แต่จะนำมาจาก พุทธดำรัสของพระพุทธเจ้า ในหลักของการามสูตร ในหลักของการามสูตรเนี่ยที่พระพุทธเจ้าก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสเนี่ย พระพุทธเจ้าเสด็จไปที่ เกสปุตตนิคม เกสปุตตนิคมนั้นเป็นที่เป็นหมู่บ้านเป็นที่อยู่ของ พวกชาวการามะ นะ อยู่ในแคว้นโกศล พระพุทธเจ้าไปที่ เกสปุตตนิคมเนี่ย พวกชาวการามะทั้งหลาย ได้ยินกิตติศัพท์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นพระบรมศาสดาที่ มีความเฉลียวฉลาด มีชื่อเสียงเกียรติคุณ เพราะฉะนั้นจึงเข้าไป เฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อจะถามปัญหา นะ พระสูตรนี้ให้ญาติโยมรู้เป็นความรู้หน่อยว่า เขาเรียกกันโดยทั่วไปว่าการามสูตร ถือมาจาก คนที่มาถามหรือคนที่รับแสดงพระธรรมเทศนาเป็นชาวการามะ นะ แต่ในพระไตรปิฎกที่พูดกันโดยทั่วไปเราจะใช้คำว่าเกสปุตตสูตร สูตรเดียวกันนะแต่เรียกชื่อต่างกัน เกสปุตตะนั้นเรียกตามสถานที่คือเกสปุตตะนิคม นะการามสูตรก็เรียกตาม โคตร นะของ คนที่นี่ก็คือการามะนะการามโคตรก็เลยเรียกว่าการามสูตรเพราะฉะนั้นได้ยินการามสูตรบ้างเกสปุตตสูตรบ้างขอให้รู้ว่าเป็นอย่างเดียวกัน พวกชาวการามะเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า กราบทูลพระพุทธเจ้าว่า เกสาปุตตานิคมเนี่ย มีฤาษีชีไพรนักบวชทั้งหลายเนี่ย ผ่านมาเยอะเหลือเกิน นะเออ เป็นด่านเรียกว่าเกสาปุตตานิคมเป็นเป็น พื้นที่มันอยู่ สถานที่ที่จะผ่านเข้าเมือง นะอยู่ราวป่า เพราะฉะนั้นมีนักบวชฤาษีชีไพรเนี่ยเจ้าลัทธิต่างๆผ่านมาเป็นจำนวนมาก เจ้าลัทธินี้มาถึง ก็แสดงธรรมแล้วก็ยก คำสอนของตัวเองว่า เป็นคำสอนที่ดีที่ประเสริฐ แล้วก็ตำหนิติติง ลัทธิอื่นเจ้าลัทธิอื่นว่าไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ นี่สำนักหนึ่งผ่านไป อีกสำนักหนึ่งมาก็เป็นไปในลักษณะเดียวกันเชิดชูคำสอนของตัวเอง แล้วก็ไปตำหนิติติง สำนักอื่นสำนักอีกสำนักอื่นมาก็ลักษณะเดียวกัน พวกข้าพระองค์ก็เลยเกิดความสงสัยว่า ควรจะเชื่อใครดี ใครพูดจริงใครพูดเท็จ นะที่ผ่านๆมาทั้งหลายเนี่ย เลยไม่รู้ไม่ไม่สามารถที่เชื่อใครได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสบอกว่า ควรแล้วที่ท่านทั้งหลายจะสงสัย นะอลัง กังขีตุงอลังวิจิกิจฉิตุงควรที่ท่านทั้งหลายจะสงสัยควรที่ท่านทั้งหลายจะเกิดความแคลงใจ ท่านทั้งหลายเกิดความสงสัย ในฐานะที่ควรสงสัยแล้ว ท่านสงสัยอย่างนี้ไม่แปลกพูดง่ายนะไม่แปลกหรอก มันควรจะสงสัย แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแทนที่จะ สอนแบบเจ้าลัทธิอื่น บอกว่าของอาตมาเท่านั้นที่ดีของลัทธิอื่นแย่ พระพุทธองค์ไม่สอนอย่างนั้น พระพุทธองค์ให้แนวคิดในการ วินิจฉัยสิ่งต่างๆที่ได้ฟังที่ได้ยิน อย่าเชื่อ อย่าด่วนเชื่อ อย่าเพิ่งปลงใจเชื่อ ในสิ่งนั้นสิ่งนี้สิบประการ ดังพระบาลีที่ยกเป็นนิเขปบท ในเบื้องต้นว่า เอถะ ตุมเหการามา มาอนุสเวนะ มา ปรัมปรายะเป็นต้นแปลความว่า มาเถิด ชาวการามะทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย มาอนุสเวนะ อย่าปรงใจเชื่อ ด้วยการฟังตามๆกันมา มาปรัมปรายะ อย่าปรงใจเชื่อ ด้วยการถือสืบๆกันมา มาอิติกิรายะ อย่าปรงใจเชื่อด้วย ข่าวลือ มาปิตกะสัมปทาเนนะ อย่าปรงใจเชื่อ ด้วยการอ้าง คัมภีร์ หรือตำรา มาตักกะเหตุ อย่าปรงใจเชื่อ ด้วยการนึกเดาเอาเองตามหลักของตรรกะวิทยา มานยเหตุอย่าปรงใจเชื่อ ด้วยการคาดคะเนเอา มาอาการะปริวิตกเกนะ อย่าปรงใจเชื่อ ด้วยการตรึก ตามอาการที่ปรากฏ มาภัพพรูปตายะมาทิฏฐินิชานขันติยา อย่าปรงใจเชื่อ เพราะเข้ากันได้กับ ความเห็นของตน มาภัพพรูปตายะ อย่าปรงใจเชื่อ เพราะคนนี้มีลักษณะ ที่น่าเชื่อถือได้ มาสมโนโนครุติ อย่าปรงใจเชื่อ เพราะนับถือว่า สมณะนี้เป็นครูอาจารย์ของเรา สิบอย่าง โยมฟังก็มึนแหละ สิ่งสำคัญก็คือว่า โยมไม่ต้องกำหนดจดจำอะไรมากมาย สิบประการนี้เป็นแหล่ง แหล่งความเชื่อที่ทำให้คนเหล่านั้นเกิดความเชื่อถือ ใช่ไหม ก็ต้องถามญาติโยม พระพุทธเจ้ายกมาเนี่ยทั้งสิบประการเนี่ยอาการสิบอย่างเนี่ยทำให้คนเราเกิดความเชื่อถือ ถามว่าสิบอย่างนี้เป็นเรื่อง ไม่จริงทั้งนั้นใช่ไหมเปล่า เป็นเรื่องจริงทั้งนั้นใช่ไหมก็เปล่าอีก เพราะฉะนั้นบาลีเนี่ย นะ ถ้าใครพูดว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าไม่ให้เชื่อเนี่ย อันนี้ เป็นการตีความพุทธพจน์ที่ผิด ในพระบาลีในพระไตรปิฎกเนี่ย พระพุทธองค์ทิ้งคำว่ามา ไว้คำเดียว คำว่ามาเป็นคำปฏิเสธแปลว่าอย่าหรือว่าไม่เนี่ย มาอนุสเวนะมาปรัมปรายะมาอิติกิรายะ แต่ในอรรถกถาซึ่งเป็น คำอธิบายของพระเถระที่รู้ พุทธประสงค์ ท่านใส่คำว่า มาคันหิทะ มาคันหิทะแปลว่าอย่ายึดถืออย่าเชื่อถือ ถ้าเราแปลเพียงแค่นี้ ถ้าดูบริบทเพียงแค่นี้ ก็อาจจะทึกทักว่าพระพุทธเจ้าสอนไม่เชื่อ ไปได้ แต่ถ้าดูบริบทข้อความต่อจากนั้นไปนั่นแหละเป็นเป็นจุดสำคัญ ตัวนี้ไม่ใช่จุดสำคัญที่ เราจะมาอ้างอิงได้ แต่หลักสำคัญเป็นหลัก ปฏิบัติเป็นข้อความที่อยู่ถัดจากนั้นไป นะญาติโยมกำหนดนะเพราะฉะนั้นข้อความนี้ เราจะบอกว่าอย่าเชื่อ ไม่ใช่นะ คือ โบราณอาจารย์ท่านก็พยายามจะใช้คำที่ ให้เข้ากับบริบทของ เนื้อหาสาระตรงตรงตามพุทธประสงค์ ท่านก็ใช้คำว่าอย่าด่วนเชื่อ อย่ารีบเชื่อ อย่าพึ่งเชื่ออย่าปรงใจเชื่อ นะมันอาจจะจริงก็ได้อาจจะไม่จริงก็ได้ อย่าเพิ่งเชื่อ นะญาติโยมไม่กำหนดแค่นี้อย่าเพิ่งเชื่ออาการทั้งสิบอย่างเนี่ยมันเป็นกับดักแห่งความเชื่อ